หก สมุนไพรแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยหาง่ายใช้ได้บ่อย เพราะอยู่ใกล้ตัว หนึ่งก็คือตำลึง ตำรับยาแพทย์แผนไทยระบุว่าตำลึงนั้นมีสรรพคุณบรรเทาอาการแพ้อักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อย หรือพิษจากพืชก็ช่วยบรรเทาได้ นอกจากนี้ใบตำลึงยังมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาในการต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรียอีกด้วย โดยวิธีใช้ก็ไม่ยากเพียงแค่นำใบสดหนึ่งกำมือ ล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำมาตำให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำเล็กน้อย แล้วนำไปทาบริเวณที่มีอาการนั่นเองครับผมสองก็คือหอมแดง หอมแดงมีสรรพคุณ ช่วยแก้พิษแมลงกัด ทาแก้อาการปวดบวมตามข้อก็ได้ เพราะช่วยแก้อาการอักเสบต่างๆได้ ทั้งนี้หากต้องการใช้หอมแดง แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ให้ใช้หัวหอมแดงประมาณหนึ่งหัว ขยี้หรือตำให้แหลกแล้วนำมาทาบริเวณที่มีอาการ หรือใช้หัวสดตำผสมกับเหล้าขาวพอกบริเวณที่ถูกแมลงกัดต่อยก็ได้ สามก็คือกระเทียม น้ำมันในกระเทียมมีสรรพคุณลดพิษแมลงสัตว์กัดต่อยเช่นกัน โดยวิธีใช้ก็ไม่ยาก เพียงนำกลีบกระเทียมนำมาทุบพอแหลก ให้พอมีน้ำมันกระเทียมออกมาจากนั้นนำกลีบกระเทียมนำมาทาบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยได้เลยครับ สี่ก็คือเสลดพังพร เสลดพังพรนั้นมีสรรพคุณเด่นในเรื่องถอนพิษ โดยใช้ใบเสลดพังพรตัวเมียล้างให้สะอาด ขยี้เอาแต่น้ำหรือตำใบให้พอหยาบแล้วนำมาพอกบริเวณที่ถูกมดกัดสักครู่ พิษมดตะนอยจะค่อยๆถูกขับออกมา แต่ถ้าหากมีอาการปวดบวมมาก ให้ผสมใบเสลดพังพรกับใบรางจืดโขลกพอแหลกแล้วผสมเหล้าขาวพอท่วม พอกทิ้งไว้ที่แผลที่ถูกมดกัดอาการปวดบวมจะหายได้ในเวลาไม่นานครับ ห้าก็คือใบพลู ใบพลูนั้นมีน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบสามารถใช้เพื่อบรรเทาอาการแพ้ อาการอักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้โดยใช้ใบพลูตำสดผสมเหล้าขาวเล็กน้อยทาบริเวณที่มีอาการ หกก็คือผักบุ้งทะเล ใบและเถาสดของผักบุ้งทะเลใช้บรรเทาพิษแมงกระพรุนแผลคัน อาการปวดบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้ โดยนำใบสดมาตำให้ละเอียด แล้วคั้นเอาน้ำนำมาทาที่แผล หรือตำแล้วนำไปพอกที่แผลซึ่งงานวิจัยระบุว่า ผักบุ้งทะเลมีฤทธิ์ต้านอักเสบ และมีปฏิกิริยากับสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ได้อีกด้วยนั่นเองครับ สมุนไพรเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาทั้งหกนั้น เป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวหาได้ง่าย ๆ ถ้าหากคุณโดนพิษของแมลงตัวไหนก็ลองบรรเทาอาการด้วยสมุนไพรที่กล่าวมาได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบสาระดีๆแบบนี้ก็ให้ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อไปครับผม